วันนี้ก็จะมาย้ายหนูครับ หนูอายุประมาณ1 เดือนกว่า หรือ 40 วันครับ การย้ายหนูก็จะใช้อุปกรณ์จับแล้วก็ ใส่ถุงปุ๋ย จะเอาลงสักประมาณ บ่อละ20 ตัว หนูเดือนเมษาคลอดลูกเยอะมากเลยครับ บริเวณฟาร์มครับ แล้วก็ยังมีข้างนอกด้วยครับใต้ร่มไผ่ อีกประมาณเกือบ30 บ่อ ตอนนี้ข้างนอกก็ไว้แต่ ลูกที่ย้ายออกตอนเดือนเมษา
หนึ่งเอามาทิ้งเดือนละ
นี่ครับหนูอายุ 40 วัน ย้ายมาประมาณ 20 ตัวครับ จะมาลง 4 บ่อครับวันนี้ ตอนนี้ก็เตรียมบ่อไว้แล้ว นี่ครับจะใส่ถุงปุ๋ยครับ แล้วก็เอามาลงบ่อครับ
ดูมันกระโดดไปมา
โอ้โห โดดกันเต็มเลยครับ แกลบรองก่อนนะครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่บางๆพอ เวลากวาดมันกวาดยาก อันนี้ ลูกอายุ 40 วันครับ บ่ออาจจะรกหน่อยครับแต่ถ้าเอาลูกออกแล้วก็ จะทำความสะอาดเลยครับ รอรุ่นใหม่ที่จะออกมา มีประมาณกี่ตัวนี่6บ่ มีประมาณ6 ตัว8 บ่
บ่อนี้ลืม
บ่อนี้อยู่ในความเสี่ยง
วิธีจับก็จะจับ มีอุปกรณ์จับหางแล้วก็ เอามาลงถุงปุ๋ย จะ ไม่ต้องปิดถุงปุ๋ยนะครับถ้าปิดแล้วหนูมันจะขึ้นมา ต้องอ้าไว้ตลอดเวลา
หมดเฮ้ยทำไมมัน
อันนี้มีอยู่วะหลับฟ้ามาแล้ว
จังมันนี่วะ ตอนนั้นใส่แล้ว
อย่าเพิ่งแตะ อันนี้มันเกิดวันที่อะไรไม่รู้
หนูเดือนเมษาคลอดลูกเยอะมากครับ แต่พอเดือนพฤษภาได้ ประมาณ14แม่ น้อยกว่าเดือนเมษา ตอนเดือนเมษาคลอดอยู่ประมาณ30แม่
กี่ตัว
นูกิโลจะบอกให้นะ
หนูที่ใส่กระถางลงนี่ก็คือหนูที่ว่า มันคลอดลูกไม่ผ่านมันกัดลูกทิ้ง แล้วก็ จะแก้ด้วยการเอา กระถางมาลงแล้วก็ รอดทุกตัวครับ ไม่มีตัวไหนที่กัดลูกครับ แก้ด้วยการเอากระถางลง
ตัว
อย่ากระโดดกัดนะจ๊ะ เสียงมันกระโดดกัดแล้วแตกเลย
โอ้สุดท้ายแล้วบอก หนูบอนั่นมันวันที่1ที่ไม่ได้จดนะ เอาหนูมาลงบ่อครับ
บอกแล้วได้3บ่อ
ได้กี่ตัวรอบนี้ ฮะ
16 16 13 17
16 หมดแล้วนะ ฮะ ฮะ
มาแล้ว
โอ้ ตัวนี้ทำไมมันรุ่นใหญ่ๆจัง
จ๊ะโยนเหล็กให้หน่อย
แสดงว่าตัวนี้อายุเยอะกว่า
อายุเยอะอะไรมันที่25เท่ากันเลย
จ๊ะ โยนเด็กมาให้หน่อย
บอก ดูเหมือนว่าตัวใหญ่กว่า
25เยอะ
สรุปว่าไม่ถึง60ตัว ใช่ไหม ฮะ
30 40ตัวเลย
ไม่ถึง40ไม่ถึง60ตัวเลย
บอกได้ว่า13
ไป นะ อย่ากระโดดกัดฉันนะ
ใส่กระถางอาหารครับ แต่ระบบน้ำทางนี้ก็เดินเอาไว้แล้ว เอาแต่กระถางอาหารลง ใส่กระถางอาหารเล็กด้วยวะ จะได้แบ่งกันกินอันใหญ่ใหญ่อันใหญ่ อันเล็กด้วยอันนึง มันจะได้ไม่แย่งกันกิน ใส่อันใหญ่อันนึงอันเล็กอันนึงสลับกัน
ได้ไหม
ตอนนี้ก็ไปจับตัวผู้ มาสับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตัวผู้โบนี้มัน ไม่ให้ลูกมา หลายเดือนแล้ว 4-5 เดือนแล้วก็ เอาตัวผู้มาเปลี่ยนใหม่ ตัวผู้นี้ก็อายุ5 เดือน
ไม่คือ
ประมาณไซส์โลหนึ่งครับ
ดูมันอีกแล้ว ยอด อ้าว
อ้าวมีลูกเล็กด้วย
อ้าว
มีลูกกี่ตัวนั่น
ลูกเล็กได้ประมาณ10 วันครับ
จดไว้ด้วยเด้อเดี๋ยวลืม
ลูกท้ายนั่นแน่นอนเลย
ตัวที่จะย้ายกี่ตัวนั่นน่ะ
สี่ตัวโกนมีคำโกนนี่เองใช่ โกนชอบคำโกนนี่เอง
สงสัยก็ตัวนี้มันยังไม่คลอดหรอก
โอ้ไม่ใช่ลูกอีบรึมเหมือนเดิม
เมื่อแบบกองกวนกัน
บอ แสดงว่าตัวนั้นยังไม่คลอดลูกใช่ไหม
เออมันพาลูกมาแล้ว ไม่หา
อยู่ไหน
เหลือบ่อสุดท้ายครับลืม
มันอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวแม่มันก็ฆ่าอีก
ลูกอีบรึมเหมือนเดิม
นี่บรึม
ดูตามันว่ะ
เดี๋ยว
สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับได้หนูอยู่ประมาณ60 กว่าตัวครับ สวัสดีครับ